สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ มาอัปเดต ผักชีนะคะ ผักชีที่บ้านไร่วังพยอมปลูกเพาะไว้นะคะ ไม่ขึ้นนะคะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ผักกาดก็ขึ้นย้ายไปหมดแล้ว แต่อันนี้ไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาเพาะพริกขี้หนูสวนกันดีกว่า อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ พริกขี้หนูหอม หรือบางคนอาจจะเรียกว่าพริกขี้หนูสุพรรณนะคะ เม็ดก็จะใหญ่กว่าพริกขี้หนูป่า พริกขี้นกป่านะคะ จะใหญ่กว่ากันนิดหน่อย เดี๋ยวเราก็จะแกะ ทางที่ดีนะคะ เราใช้ห่อดินนะคะ ห่อดินและไปโยนในสวนเลยนะคะ ได้ผลดีมากนะคะ อันนี้ อันนี้ขอบอกได้เลยว่า ถ้าเราห่อใช้ดินนะคะ ดินเราที่ฝนตก วิเม็ดหักนะคะ แล้วก็ห่อดินเอาไปขว้างในสวนเลยนะคะ พอดินละลายเขาก็จะเกาะขึ้น เองแบบนกมาไข่มาขี้ไว้นะคะ ทำให้เขาขึ้นได้ดีมากด้วย แล้วก็จะไม่มีโรคแมลงคอยรบกวนนะคะ อันนี้ก็มีเจ้าของสวนพริก เมื่อ หกเจ็ดปีที่แล้วนะคะ เขาบอกบ้านไร่วังพยอมว่าให้ปลูกแบบนั้น อันนี้ก็จะปลูกในบ้านนะคะ ไม่ได้ไปปลูกในสวน ถ้าปลูกในสวน เยอะ เยอะมาก ไม่รู้จะไปปลูก ปลูกไว้ก็เก็บกินไม่ทันนะคะ อืม แล้วก็ขวางไปเดี๋ยวถ้าเขาขึ้น เดี๋ยวเราก็จะย้ายไปปลูก อาจจะปลูกลงดินหรืออาจจะปลูกลงกระถางก็ได้นะคะ เพราะอันนี้ของบาลังพยอมปีนี้ ไม่ค่อยดกไม่เหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่โอ้โหเก็บ ต้นหนึ่งเนี่ย เกือบเกือบ กิโลเลยประมาณแปดเก้าขีดทุกเที่ยวเลยนะคะ ทุกครั้งเลย เรียกว่า เขา งามต้นสูงมิดหัวเลยนะคะ แต่ปีนี้ต้นที่อยู่นั้นต้นที่ว่าปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วเขาขึ้นเอง เพี้ยแป้งลงแล้วก็ไม่ได้ไปดูไปดูอีกครั้งสิ เพี้ยลงเต็ม แล้วก็ ตายไปเลยนะคะ เลยปีนี้ก็มีพริกที่ขึ้นใหม่ มาก็ ยังไม่ค่อยดกมาก ก็มีอยู่สองต้น อีกต้นหนึ่งก็ อยู่ดีๆก็ เหี่ยวตายไปเฉยเลยเหมือนกัน ไม่รู้ว่าปลวกกินรากหรือเปล่า อันนี้ก็เลยมาเพาะ ลองเพาะเล่นๆนะคะ เพราะฝนตก ทำอะไรไม่ได้ ก็เลยฆ่าเวลาไป เพาะพริกเพาะ ผักไปเรื่อยๆนะคะฆ่าเวลาดีกว่านั่งอยู่เฉยๆ ดูหนังก็ไม่รู้เรื่อง เพราะว่าฝนตกดังนะคะ แล้วก็เพาะไว้ เดี๋ยวเขาขึ้นมาอะไรเราก็จะได้มีของไว้ ไว้ปลูกแล้วก็ได้กินนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บาลัยของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ